เป็นประโยคทองคำที่ทุกคนควรจะเอาไปพูดเพื่อโปรแกรมจิตตัวเอง ประโยคนี้นะ ไม่ว่าคุณจะไปฟังใครก็ตามที่เป็นครูที่รู้เรื่องจิตวิญญาณ แล้วครูบอกคุณเลยว่าระดับโลกทุกคนจะมีประโยคนี้ นี่คือประโยคที่ทุกคนควรจะเอาไปใช้ในการโปรแกรมจิตตัวเอง ประโยคนั้นนะคะก็คือในทุกๆวันและทุกๆทางชีวิตฉันดีขึ้นและดีขึ้น ให้คุณโปรแกรมประโยคนี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อประโยคนี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย คุณจะเห็นว่าตัวเองอ่ะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตลอด คนมักจะบอกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีขึ้นมีลง ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลง ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ลง เพราะเขาไม่เคยรับรู้ ไม่เคยโปรแกรมจิตตัวเองด้วยประโยคประโยคนี้ คุณเองก็อาจจะรู้สึก อาจจะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเรามันขึ้นขึ้นลงลงวะ ขึ้นขึ้นลงลงวะ เพราะคุณไม่เคยมีโปรแกรมนี้อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณเลย มนุษย์มีความสุขเมื่อเห็นว่าตัวเองเติบโตขึ้นตลอด เมื่อเห็นตัวเองดีขึ้นเก่งขึ้นมนุษย์มีความสุข ดังนั้นการที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นได้ step แรกเริ่มต้น คุณต้องใส่โปรแกรมนี้เข้าไปก่อน ด้วยการพูดกับตัวเองบ่อยๆ ว่าในทุกๆวันและทุกๆทางชีวิตฉันดีขึ้นและดีขึ้น พูดมันบ่อยๆ ให้มันกลายเป็นตัวตนของคุณ และชีวิตคุณจะเป็นไปตามนั้น